การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขอเสนอภาพยนตร์การ์ตูนเพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม Save World Save Life
สนับสนุนโดย
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาดูแหล่งพลังงานที่นำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าอีกรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า พลังงานหมุนเวียน หรือพลังงานทดแทนนั่นเองครับ ได้แก่ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังความร้อนใต้พิภพ พลังงานชีวมวล ซึ่งพลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานสะอาดที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อม และลดปัญหาสภาวะโลกร้อนด้วยครับ หลักการทำงานของเซลล์แสงอาทิตย์ เริ่มจากแสงอาทิตย์ตกกระทบเซลล์แสงอาทิตย์ จะเกิดการสร้างพาหะไฟฟ้าประจุลบ เรียกว่าอิเล็กตรอน และประจุบวก เรียกว่าโฮล ซึ่งอยู่ภายในโครงสร้างรอยต่อของสารกึ่งตัวนำ โดยโครงสร้างรอยต่อนี้จะทำหน้าที่สร้างสนามไฟฟ้าภายในเซลล์ เพื่อแยกพาหะไฟฟ้าชนิดอิเล็กตรอนให้ไหลไปที่ขั้วลบ และทำให้พาหะไฟฟ้าชนิดโฮลไหลไปที่ขั้วบวก ซึ่งทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าแบบกระแสตรงขึ้นที่ขั้วของทั้งสอง เมื่อเราต่อเซลล์แสงอาทิตย์เข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าไหลในวงจร และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้สร้างโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ ขนาดกำลังผลิต ห้าร้อย กิโลวัตต์ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในอินโดจีน ที่ตำบลผาบ่อง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เป็นแหล่งสาธิตในการศึกษา และถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ รวมถึงเป็นต้นแบบกระบวนการผลิตเซลล์แสงอาทิตย์ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องภายในประเทศที่จะเกิดขึ้น นอกจากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แล้ว ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ยังได้ริเริ่มทดลองพลังงานอื่นๆอีก เช่น พลังงานลม เป็นพลังงานธรรมชาติที่สะอาด ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสภาวะแวดล้อมของโลก หลักการทำงานคือ เมื่อมีแรงลมไปผลักใบกังหันลม ก็จะหมุนแกนร่วมของกังหันลม มายังเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ก็จะเกิดการผลิตไฟฟ้า โรงงานไฟฟ้าพลังลมจะต้องติดตั้งกังหันลมไว้ในสถานที่ที่ลมพัดแรงตลอดเวลา จึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานลมนี้ ได้แก่ กังหันลมผลิตไฟฟ้า ที่แหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ตครับ ส่วนพลังงานอีกอย่างหนึ่งคือ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนใต้พิภพ ขนาดกำลังผลิต สามร้อย กิโลวัตต์ ตั้งอยู่ที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำพุร้อนจากใต้ดินครับ มีหลักการทำงานคือนำน้ำพุร้อนใต้ดินไปถ่ายเทความร้อนให้กับของเหลว หรือสารทำงานที่มีจุดเดือดต่ำจนกระทั่งเดือดเป็นไอ แล้วนำไอนี้ไปหมุนกังหันเพื่อขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าออกมาครับ ทั้งนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้มีการพัฒนาพลังงานทดแทนอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด และดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยดีเสมอมา ครับ น้องๆก็อย่าลืมช่วยกันประหยัดไฟฟ้าด้วยนะครับ และพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย